สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ปูมาพร้อมกับตัวเซรั่มน้ำตบ Moist Lock ค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาบอกเคล็ดลับการเตรียมผิวหน้านะคะ ก่อนที่เราจะไปลงครีมบำรุงตัวอื่นๆนั่นเองนะคะ และปูนะคะก็จะใช้ตัวเซรั่มน้ำตบนี้นะคะสองวิธีค่ะ วิธีแรกก็คือตบลงบนผิวหน้าแบบทั่วไปธรรมดานะคะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งจะใช้คู่กับตัวมาสก์แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการทำทรีทเมนต์แบบเร่งด่วนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ วิธีการใช้งานของเขาง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ
ค่ะแล้ววิธีแรกนะคะปูจะใช้ตัวเซรั่มน้ำตบ Moist Lock นะคะ หยดลงบนฝ่ามือค่ะ จากนั้นจะตบทั่วบริเวณผิวหน้าของเรานะคะ ตัวเซรั่มนะคะจะช่วยให้ผิวหน้าของเราเรียบเนียนและกระจ่างใสขึ้นค่ะ ผิวหน้าก็จะตึงและกระชับมากขึ้น ตัวเซรั่มนะคะมีส่วนผสมที่พัฒนามาจากยีสต์ธรรมชาติด้วยค่ะ รับรองว่าอ่อนโยนต่อผิวหน้าแน่นอน และมีส่วนผสมของ Hydro Boost นะคะ ช่วยเติมเต็มน้ำและก็ล็อกความชุ่มชื่นให้ผิวเนียนนุ่มค่ะ ส่วนอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ปูจะใช้ตัวมาสก์ค่ะนำมาสก์นะคะไปแช่น้ำนะคะ จากนั้นก็หยดตัวเซรั่มลงไป จากนั้นก็นำมามาสก์หน้าประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แค่นี้ก็จะได้ผิวหน้าที่เนียนสวยแล้วค่ะ